ขออำนวยพรท่านสาธุชนทุกท่าน ธรรมะ ในวันนี้จะได้ปรารภ หลักแห่งการดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ เพื่อให้เรามีความสุข ซึ่งเรียกว่าสังคหวัตถุซึ่งมีอยู่สี่ประการ หลักของสังคหวัตถุนั้นประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่งทานคือการให้การเสียสละ ข้อที่สองปิยวาจา คือการพูดจาด้วยถ้อยคำอันไพเราะอ่อนหวาน จริง มีสาระมีประโยชน์ ข้อที่สามคืออัตถจริยา คือการช่วยเหลือกันความมีน้ำใจต่อกันในการดำรงชีวิตอยู่ ข้อที่สี่คือสมานัตตา ความเป็นผู้มีการประพฤติตัวประพฤติตน สม่ำเสมอ กับสังคมและก็ชุมชนของเรา ซึ่งขอ ปรารภ หลัก หลักข้อที่หนึ่งก็คือว่า คือการการให้ทานหรือว่าการให้ข้อที่หนึ่ง การที่เราจะอยู่ในสังคมโลกนี้ อย่างมีความสุข มนุษย์ก็ดีสัตว์ทั้งหลายก็ดีจะต้องรู้จักการให้ ให้ชีวิต ให้โอกาส ให้ข้าวให้น้ำ ให้การสงเคราะห์ ซึ่งทั้งหมดนั้น มีความจำเป็น อย่างที่สุดโดยเฉพาะ ให้อภัยทาน นะซึ่งหลักของทานนั้นมีทั้งวัตถุทาน มีทั้งธรรมทาน มีทั้ง อภัยทาน นะดังนั้นจึงให้เราท่านทั้งหลายได้ทำความ เข้าใจว่าการที่จะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในครอบครัวของเรา พ่อแม่ก็ต้องมีการเสียสละคือการให้ ดูแล รักษาชีวิตของลูกๆทุกคน ตรงกันข้าม ลูกๆทุกคนก็ต้องให้ ตอบแทนแก่พ่อแก่แม่เช่นเดียวกัน นะ ดังนั้นหลักของการให้ จึงถือว่าเป็นหลัก ที่มีความจำเป็นมากที่สุด ในสังคมมนุษย์ ทุกๆสังคม นะเพราะว่า โลกอยู่ได้ด้วยการให้ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกเมื่อเรามีความเมตตา แล้วเราก็จะมีการให้ โดยเฉพาะหากว่าเราได้รู้จักให้ทาน นะดังที่กล่าวแล้ว รู้จัก ให้ข้อคิดชีวิต ซึ่งเรียกว่าธรรมทาน เหมือนกับที่พระองค์ทรงประกาศธรรมทรงแสดงธรรม นำธรรมะ แต่ละหมวดหมู่ มาแจกจ่าย มาเทศนาสั่งสอนอบรมแก่มวลหมู่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดชีวิตของพระองค์ นะ และ สุดท้ายก็คืออภัยทาน ซึ่งเป็นเรื่องที่จำเป็นที่สุด ที่เราทุกคนจะต้องฝึกให้เกิดให้มีขึ้น ด้วยการแผ่เมตตาแผ่ความรัก อภัยทานมีมากเท่าใด ก็จะทำให้โลกนี้ มีความสุขมากเท่านั้น หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ก่อนจะหลับ ในคืนนี้ ให้เราทุกท่านได้รู้จัก แผ่เมตตาก็คืออภัยทาน ขอให้เราทุกคนทุกท่าน จงมีชีวิตอยู่ด้วยการให้ทานขออำนวยพรและเจริญพร